มิตซูปาเจโร่เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ อันนี้แคทเอามาโมหน้างานเลยนะคะ เอาแคทมาโมแล้วก็อุด จี จี อาร์ นะคะ ค่ะคันนี้ลูกค้ามาจากนครสวรรค์นะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าบอกออกมาแต่เช้านะ ออกมาแต่ตีสี่นะคะ ข้างหน้าก็ใส่เป็นเกลียวยาวนะคะ ใส่เกียร์ยาวแล้วก็เอาพัก มิวเซเว่นเครื่องสามพันมาผ่าใส่นะคะ อันนี้เป็นพักมิวเซเว่นเครื่องสามพันนะคะ เอามาผ่าใส่ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะปาเจโร่ใส่พัก มิวเซเว่นเครื่องสามพันเสียงจะเป็นยังไงนะคะแต่รับรองว่าวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ คือพักเดิมนะคะนี่ค่ะ
Feel ขับตอนมากับ feel ขับตอนกลับจะคนละ feel เลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะดังเข้าไปรบกวนห้องโดยสารนะคะ
เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าเจ้าของรถด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเราขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ